กระแสมันเลยเงียบไปเพราะถูกคลื่นลูกใหม่กลบอะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆนะครับแล้ว ก็ทำให้ดู ทันสมัยในสากลนะครับ
โอ้ยเป็นธรรมดาเลยค่ะเอาจริงๆแล้วธรรมดาเราก็ดีใจกับน้องๆ
แล้วก็เพลงที่สองก็เป็นน้องเบิ้ลปทุมราชนะครับ
ที่เข้ามาใหม่แล้วก็
คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อน
โด่งดังมาก
ไงว่า
เพราะฉะนั้นน้องเบิ้ลก็น่าจะมาสื่อสารในเรื่อง
ลำไย
ๆโอ้ยไม่เลยค่ะ
นี้ของเราที่เป็นคนละที่ภูเก็ต
นี่จะพูดกับน้องตลอดว่าดีมากแล้ว
นะครับแล้วก็มี
วันนี้ ช่วงนี้กอบโกยให้มากๆเลย
เพลงช้านะครับซึ่งเป็นพี่โปขาหลุดในเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ทางด้านวาเวลที่คือดีวอนะครับ
ไม่มีทางเกาเหลาอยู่แล้ว เพราะว่าเราสนับสนุนเด็กคนเก่งๆเอาจริงๆอ่ะ target มันคนละสไตล์อยู่แล้วน้องจะแบบ
คุณแหม่มก็พยายามประสบความสำเร็จไปกับคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ
แซ่บมากอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยอย่างใบเตยนะวันนี้
ผม
เราเป็นงานอีกสไตล์เป็นอีเวนต์อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบยกตัวอย่างเดี๋ยวเผอิญ ไม่รู้ว่าเอ่ยได้หรือเปล่ากันนะครับซึ่ง
ผู้จัดการส่วนตัวเลย
โอเค
พอ ใกล้ที่จะจบศิลารามเราก็คุยด้วยนะครับ
ค่ะก็เปลี่ยนผู้จัดการ ก็ขอ สั้นๆเนาะว่า
คือ ในคอนเทนต์ตัวนี้บังเอิญเรื่องเป็นเรื่องต่อ
ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยตัดสินใจตรงนี้แต่ว่าจากลากันด้วยดีค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่ต่อจาก คือ
คนจะมองว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าเรื่องเงินเรื่องอะไร
พระรามท่านอวตารท่านเนี่ยเป็น ยุคที่ 7 นะครับ
อัน นั้น
แล้วท่านในเริ่มต้นของหนุมานเรื่องนี้เป็นอวตารแล้วท่านก็จะเล่าให้คน
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเอาจริงๆแล้วไม่ปฏิเสธว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าทางนี้ ก็เคลียร์กันลงตัวแล้วก็
ทั้งโลกฟังว่า
ได้
เมื่อก่อนท่านเป็น
ตกลงจากลากันอย่างด้วยดี
พระราม